สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการให้ดาวใน Adobe Photoshop Lightroom ใน Lightroom นะครับผม ตอนนี้เราก็จะนะฮะเห็นว่ามีอยู่ ทั้งหมด 4 กล้องอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ในแท็บ ตรงนี้นะครับก็คือ เราก็สามารถเห็นได้ว่ามันก็จะมีแท็บต่างๆนะที่จะใช้หลักๆก็จะเป็น Metadata กับ Attribute นะครับ Metadata เนี่ยเอาไว้ทำอะไร เอาไว้เพื่อที่จะ ให้ Lightroom นะครับแสดงข้อมูลของภาพที่ถ่าย ออกมานะครับ หลักๆผมก็จะเลือกไปที่ ให้มัน list ว่าเป็นกล้องอะไรในอันแรกนะครับ อันที่ 2ก็จะให้ list ตาม serial number ของกล้องนะครับ ซึ่งตรงนี้นะเราต้องไปที่ all photograph ก่อนนะครับ มันก็จะ list serial number ของแต่ละกล้องออกมานะครับ เราสามารถเลือกทำได้ทุกกล้องเลยทีเดียว หรือจะเลือกทีละกล้องก็ได้ แต่ตามธรรมชาติจะใช้ทีละกล้องมากกว่านะครับ เพราะว่า sequence มันจะตามกันแล้วเราสามารถคัดเลือกเอารูปที่ซ้ำออกได้นะครับ หลักๆของการเอารูปออกเนี่ยก็คือเอารูปที่ซ้ำออกนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากส่งงานลูกค้าทีละเยอะๆขนาดนั้น เราอยากจะเป็นการแบบ ละเมียดละไมนะฮะคัดรูปสวยๆให้ลูกค้าจริงๆ แต่ว่าต้องอยู่ในความครบครันด้วยนะครับผม ก็มาดู อย่าง2รูปนี้นะครับ ผมจะขอเลือกรูปนี้ ผมก็จะกดเลข2ครับ ถ้ากดเลข2ปุ๊บนะครับ Lightroom จะมี pop up บอกว่าคุณเซตเลข2เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างกรณีนี้รูปไหนที่มันสวยจริงๆ สวยแบบสุดๆอ่ะแบบ5ดาวไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะให้เลข5หรือว่าให้เลข3สำหรับ3ดาวอะไรเงี้ยครับ ในระหว่างที่กำลังคัดรูปออกไปนะครับ ถ้าอยากจะให้ ข้อมูลการแสดงผลตรงนี้นะครับ ออกไป หายไปก็ทำได้ด้วยครับ ด้วยการกด ปุ่ม เครื่องหมาย ตรงขอขวดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ด้วยการกดเครื่องหมายตรงขอขวดเนี่ยอะไรวะปุ่มอะไรนะ Lightroom ก็จะขึ้น pop up ว่าให้กดอีกทีเพื่อ แสดงข้อมูลตรงนี้ออกมาอีกทีนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ บริเวณนี้ออกไป เราก็สามารถ ซ่อนไปได้ด้วยการกด F6 นะครับผม ก็จะหายไป มีส่วนใหญ่ที่จะได้ใช้ก็มีอยู่4ปุ่มเพื่อเปิดปิดหน้าต่างใหญ่ๆเนี่ยก็คือ F5 F6 F7 แล้วก็ F8 นะครับ ถ้าเกิดว่า F5 นะครับ ก็คือจะเป็นการเปิด Pop up ส่วนข้างบนขึ้นมานะครับ แล้วก็ F6 เท่ากับ เปิด Pop up ส่วนข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ F7 เปิด Pop up ส่วนทางซ้ายขึ้นมา F8 เปิด Pop up ส่วนทางขวาครับ ก็สังเกตว่าพื้นที่ทำงานก็ลดลงไปเยอะเลยนะฮะ ก็ปิดได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมมักจะใช้ 4 ปุ่มนี้แหละสำหรับเปิดปิดหน้าต่าง มันไม่ต้องเอาเมาส์ขึ้นไปคลิก ให้มันโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันช้านะครับ ก็จำง่ายๆอะไร บนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวา 5 6 7 8 5 6 7 8 นะครับ บน ล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวา ว้าว ก็สามารถเลือกรูปได้ กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ เลือกรูปกันเลยครับ ชอบอันไหน อย่าง2รูปเนี่ยนะฮะ คล้ายกันมากนะครับ ก็เลือกเอารูปเดียว แล้วก็เลือกอีกนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าแต่ละรูปที่เลือกแล้วมันโอเคหรือเปล่านะฮะ สามารถกด เข้าไปดูได้เป็นรูปใหญ่ๆแบบนี้ด้วยการกด Space Bar นะครับ แล้วก็เลื่อนทีละรูปดูอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ชอบโหมดนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่เห็นรูปแวดล้อมอื่นๆด้วย มันอาจจะมี ข้อผิดพลาดทำให้เราเลือกรูปที่มันแบบซ้ำออกมาเยอะกันเกินไปนะครับ ผมก็จะกลับไปที่โหมดเดิมตลอดด้วยการกด G นะครับ G นะครับผม แล้วก็กดเลข2ครับ ให้2ดาว รูปไหนสวยให้3ดาว รูปไหนโคตรสวยให้5ดาวครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ารูปไหนที่เลือกให้2ดาวแล้ว รู้สึกว่า เปลี่ยนใจนะ หรือว่าเจอรูปอื่นที่ดีกว่า ก็สามารถ กดเลข1นะครับ เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าลดเกรดของรูปนี้ลงมานะครับ ให้เหลือนิดเดียวนะ เวลาที่เลือกมาทำจะได้ไม่เห็นนะครับ จะได้ซ่อนไปเลยนะครับ มือขวาถือเมาส์ มือซ้ายกดเลข2 กดเลข1นะครับ สำหรับรูปมองกล้องนะครับที่ลูกค้ามองกล้องก็ส่วนใหญ่มักจะเปิดให้เป็นรูปใหญ่ๆนะแล้วก็อาจจะเปิด thumbnail เล็กๆเป็นบาร์ข้างล่างด้วยการกด F6 นะครับเปิดปิด F6 นะฮะ แล้วก็เลือกดูนะครับ เลือกเฉพาะรูปไหนที่ได้นะครับใบเดียวสวยๆ นะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม เสร็จไปแล้ว1กล้องตอนนี้มาต่อกล้องที่2เลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้รูปที่ติดดาวทั้ง4กล้องก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำยังไงให้ตอนนี้รูปที่เราเลือกเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ในทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับอันดับแรกให้กดนะครับตัว ขอขวดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เลือก all camera นะครับก็คือเลือกทุกรูปเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราเลือกเอาทุกรูปขึ้นมา เสร็จแล้วก็เลือก attribute นะครับ attribute จะเกี่ยวกับดาวแล้วก็เกี่ยวกับการ mark สีต่างๆนะฮะตรงนี้จะดูเฉพาะส่วนของ ดาวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์ตรงนี้คือ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือ การฟิลเตอร์ดาวนะครับให้โชว์ขึ้นมาในโปรแกรมนะครับก็คือรูปที่เรา เลือกไว้แล้วเรา กดเลข2ใช่ไหมครับก็คือ2ดาว เราจะให้เขาโชว์เฉพาะรูป2ดาวเราก็กดที่ตรงนี้เลยได้เลยนะครับผม นี่กดปุ๊บก็จะเห็น ทุกรูป ที่ เป็น2ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับ จาก 2,000 กว่ารูป ก็เหลือ 900 กว่ารูปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ทำให้ได้รูปที่แบบเน้นๆเต็มๆนะครับส่งให้ลูกค้าเลยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม